อ่าวันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์นะคะ ต้นว่านรวยไม่เลิกนั่นเองนะคะ ที่ไซปลูกไว้ที่บ้านจริงๆมีอยู่ต้นหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ามันแตกหน่อออกมาเยอะเลยค่ะ ไซก็เลยแกะแกะเอาต้นเล็กๆ พวกเนี้ยที่ที่เป็นหน่อนี่แหละค่ะ ที่เขาแตกออกมาเนี่ย เรามาทำการขยายพันธุ์นะคะเนี่ยค่ะ เวลาเขาแตกหน่อเห็นไหมคะ นี่นะคะเขาจะแตกหน่อแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ เอาออกมาเลยค่ะ ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาขยายใส่กระถางค่ะ ใส่กระถางไว้นะคะ เป็นดินร่วนปน แกลบนะคะ แล้วก็มูลสัตว์เป็นปุ๋ยคอกให้นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ ใส่ดินลงไปแล้วในกระถางที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็จะทำการอ่า เอาเป็นต้นเล็กๆแล้วกันเนาะนี่เพราะมันเป็นกระถางน้อย เดี๋ยวมันก็จะได้โตเนี่ยค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กบนะคะ กบดินค่ะ รดน้ำนะคะ เช้าหรือเย็นนะคะ หลังดวงอาทิตย์ตกค่ะ ตามความเชื่อด้วยเนาะอ่า นี่ค่ะ นี่ใส่ไปเลยนะคะ นี่จะเป็นต้นเล็ก เดี๋ยวเรารอเขาโตค่ะ กดดินนิดนึงนะ ทำแบบนี้ทุกต้นเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกต้นเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทำรูใส่ค่ะ แล้วก็เอา ต้นไหนดี ต้นหัวเล็กๆแล้วกันนี่เนาะ ใส่ลงไป นี่นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็กบเลย จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะมือนึงถือโทรศัพท์ มือนึงถือ จะกดดินนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอเขางอกงามเนาะ จัดให้เขาสวยๆ เนี่ยคือมันรวมกันอยู่ตอนกับต้นใหญ่มันก็จะเปื้อนอะไรเราเอาเขามาดูแลรักษาดีๆนิดนึงก็คือแยกเขาออก แยกกระถางออก เขาจะได้โตด้วยค่ะ ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่โตนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จนะคะ เราใส่ดิน แล้วเราก็ปลูกลงไปในกระถางก็รดน้ำให้เขาค่ะ